ถ้าจะพูดถึงรถยนต์ตามท้องถนนนั้นนะคะ ทุกคนจะต้องนึกถึงยางรถยนต์ที่ต้องทำหน้าที่หมุนเพื่อให้รถขับเคลื่อน แต่จะมีสักกี่คนล่ะคะที่รู้ว่าจริง ๆ แล้วยางรถยนต์ผลิตมาจากอะไร ติดตามกันได้นะคะ ในวิทยาศาสตร์รอบตัววันนี้ค่ะ
ยางรถยนต์ก็ผลิตมาจากวัตถุดิบหลักๆด้วยกัน 6 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกเนี่ยก็เป็นยางธรรมชาตินะครับให้ความทนทานวัสดุที่ 2 ก็คือ ยางสังเคราะห์ จะเป็นตัวที่ให้ความนุ่มนวลกับยางรถยนต์ อีกหนึ่งส่วนประกอบก็คือเป็นสารพวกเป็น reinforce ต่างๆ คือสารที่เอาไว้ใช้เพิ่มความแข็งแรงให้กับยาง ก็จะมีหลักๆด้วยกัน 2 ตัวก็คือ carbon black นะครับ carbon black ก็คือตัวการที่ทำให้ยางมีสีดำอีกหนึ่งตัวก็คือซิลิก้านะครับซิลิก้าก็จะมีคุณสมบัติช่วยในการประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับแล้วก็จะช่วยการเกาะถนนบนพื้นเปียกด้วย ตัวที่ขาดไม่ได้ในยางก็คือเส้นใยที่เป็นพวกโครงสร้างยางจะเป็นตัวรับแรงดึงที่เกิดจากแรงดันลมยาง อีกหนึ่งชิ้นส่วนก็คือจะเป็นเส้นใยเหล็ก มันก็คือเส้นลวดนะครับ เส้นลวดที่ถูกเคลือบด้วยยาง เส้นลวดตัวนี้เนี่ยก็ให้ความแข็งแรงที่หน้ายาง อีกหนึ่งตัวนะครับ เราพูดรวมๆกันว่าเป็นสารเคมีอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นเป็นสารซัลเฟอร์นะครับหรือกำมะถันนะครับพวกน้ำมันต่างๆที่ใส่ลงไป นะครับทำให้มันเกิดการกระบวนการ mixing นะครับกระบวนการ vulcanize กระบวนการอบยางต่างๆ ให้ออกมาเป็นรูปร่างยางที่เราใช้กันทุกวันนี้
เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่ายางรถยนต์ผลิตจากอะไร แต่ว่าคุณผู้ชมอยากทราบไหมล่ะคะว่ายางรถยนต์กับยางรถจักรยานยนต์การผลิตและการทำงานจะแตกต่างกันหรือไม่ ไปหาคำตอบกันได้เลยค่ะ
ยางรถยนต์กับยางรถจักรยานยนต์เนี่ยก็แตกต่างกันในระดับหนึ่งก็คือมีโครงสร้างยางเหมือนกัน มีตัวเก็บลมเหมือนกัน แล้วก็มีลายดอกยางที่ทำหน้าที่คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าหน้าสัมผัสของมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะโค้งกว่า เนื่องจากว่าเวลารถมอเตอร์ไซค์เขาเข้าโค้งเนี่ยเขาจะเอียงนะครับในขณะที่รถยนต์เนี่ยมันมี4ล้อแล้วเพราะฉะนั้นหน้าสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยมันจะต้องเป็นเรียบๆแบนๆนะครับส่วนวิธีการผลิตก็ถ้าเป็นยางมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช้ยางในแล้วนะครับการผลิตก็จะคล้ายๆกับของยางรถยนต์เหมือนกัน
ช่วงคำถามหน้าตอบ น้องๆ ทราบไหมคะว่าพืชเศรษฐกิจของไทยที่ใช้ผลิตเป็นยางรถยนต์คืออะไรกอไก่ยางพารา ขอไข่ปาล์มน้ำมัน เขียนคำตอบส่งมาตามที่อยู่นี้ ผู้ที่ตอบถูก 5 คนจะได้รับหนังสือพิมพ์ Giant Kids 2 ฉบับ และผู้โชคดีประจำสัปดาห์ 1 คนจะได้รับสิทธิพิเศษเป็นสมาชิก Giant Kids ฟรี 1 ปี Giant Kids หนังสือพิมพ์สำหรับเด็กอัดแน่นด้วยสาระความรู้ที่เปิดโลกการเรียนรู้ของน้องๆ
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับยางรถยนต์ได้ใหม่ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวตอนหน้าค่ะ